สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ผม 9jaru วันนี้จะพาเพื่อนสำรวจป่าเป็นป่าโปร่งเล็กๆใกล้ๆบ้านนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะเจอต้นไม้อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากขับรถออกจากบ้านนะครับ เป็นถนนคอนกรีต ออกมาจากบ้านสักประมาณ 2 กิโลเมตรครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ เป็นถนนระหว่างสวนของชาวบ้านเขาครับ เป็นถนนดินเหนียวปนลูกกรวด เส้นทางค่อนข้างลำบากเล็กน้อยครับ หลังจากหมดทางเดินรถก็ลงเดินลัดมาทางสวนของชาวบ้านครับ บริเวณนี้จะเป็นลำคลองก็ไม่ใหญ่มากครับ เป็นลำคลองที่อยู่ระหว่างสวนยางหรือสวนปาล์มของชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ในสวนยางระหว่างทาง พบเฟิร์นเยอะแยะเลยครับ เฟิร์นที่ขึ้นอยู่บนพื้นดินเป็นเฟิร์นเล็กๆ ถ้ามองให้สวยมันก็สวยนะครับ ถ้าใครคิดว่าเฟิร์นพวกนี้สามารถทำเป็นไม้ประดับที่บ้านได้หรือที่โต๊ะทำงานได้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ระหว่างทางก็พยายามสอดส่ายสายตาหาต้นไม้ที่มีลักษณะใบสวยๆ ลักษณะแปลกๆ อย่างเช่นใบนี้ครับ ลักษณะใบแปลกดีมันแฉกแปลกๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ใบลายอะครับ ก็เลยไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ตอนนี้มาถึงป่าที่จะเริ่มบุกแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะรกครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไม่ถือว่ารกมาก ก็ยังพอเป็นทางเดินเก่าๆอยู่บ้างครับ เพื่อนๆรอสักแป๊บนะครับ กำลังสอดส่ายสายตาหาอยู่ครับ นี่ไงเจออีกชนิดหนึ่งแล้ว มันต้นอะไรเอ่ย ดูลักษณะแล้วใบแฉก แฉกเกินไปมั้ง ลำต้นมีหนามครับ มันคือต้นอะไรต้องกลับไปหาข้อมูลแล้วล่ะครับ นี่ไงครับ เจอของดีเข้าแล้ว เสน่ห์จันทร์เขียวป่าครับ หลังจากเดินลัดป่ามาจนถึงลำธารอีกด้านหนึ่ง ต้นเสน่ห์จันทร์เขียวต้นนี้อยู่ริมลำธารครับ สังเกตดีๆยังอ่อนอยู่นะครับ หลังจากเดินอยู่ในป่าประมาณกิโลกว่าๆไม่เจออะไรแล้ว ลองมาเดินที่เตียนๆดูบ้างนะครับ นี่ไง พญาจงอางครับ มันอยู่แถวๆที่เตียนๆนี่เอง แต่ที่ที่มีต้นไม้อยู่บ้างแบบนี้ก็ยังถือว่าเตียนนะครับ ข้างในนี้มีพญาจงอางอีกแล้วครับ ที่มันออกจะด่างๆแบบนี้น่าจะโดนแสงน้อยมั้งครับ สรุปว่าเพื่อนๆคนอื่นหาต้นไม้ไม่รู้ว่าจะเจอกันในป่ารกแค่ไหนนะครับ แต่ผมมาเจอพญาจงอางเป็นกลุ่มเลยครับ อยู่กันค่อนข้างจะถี่ ส่วนมากก็จะอยู่ในที่ที่ค่อนข้างเตียนแบบนี้ครับ เจอเยอะเลยครับ ดูอากาศ ฟ้ามืดครึ้มทำท่าไม่ค่อยดี ขากลับ ผ่านมาเจอนี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นตีนตุ๊กแก ชื่อแนบอุราป่า ไซส์ใหญ่ครับ ดูมันขึ้นไปนะครับ ลักษณะเป็นแบบป่าๆก็สวยดีนะครับ แล้วฝนก็ตกลงมาจริงๆด้วยล่ะครับ ต้องรีบออกไปแล้วล่ะครับ เพราะถ้ารถติดฝนอยู่ในป่านี่งานงอกเลยนะครับ ดูจากสภาพถนนแล้ว ถ้าฝนตกมีโอกาสติดแน่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชม คอมเมนต์และติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ